วันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2566 นางทัศนีขจัดมนทินผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 38 ศรีสะเกษมอบหมายให้กลุ่มงานพัฒนาฝีมือแรงงาน เปิดฝึกอบรมตามโครงการพัฒนาทักษะเฉพาะของแรงงานอิสระยุค 4.0 Gig Worker หลักสูตรสาขาการประกอบอาหารไทยจำนวน 30 ชั่วโมงให้กับกลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพื่อพัฒนาแรงงานที่มีทักษะพื้นฐานให้เป็นแรงงานที่ฝีมือสอดคล้องกับมาตรฐานอาชีพ มาตรฐานฝีมือสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพให้กับแรงงานนอกระบบผู้ประกอบอาชีพอิสระ และสนับสนุนเครื่องมือพื้นฐานชุดการฝึก ชุดเครื่องมือทำมาหากินให้แก่ผู้ผ่านการฝึกอบรมตามโครงการ ระหว่างวันที่ 27 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 3 มีนาคม 2566 มีกลุ่มเป้าหมายตามคุณสมบัติโครงการเข้าร่วมฝึกอบรม จำนวน 22 คนสถานที่ฝึกอบรมณห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งสว่าง ตำบลทุ่งสว่าง อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีนายสายันสารพลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นประธานเปิดฝึกอบรม มีนายศักดิ์ชัยพรหมิกรหัวหน้ากลุ่มงานพัฒนาฝีมือแรงงาน กล่าวรายงานวัตถุประสงค์และกิจกรรมของโครงการ